เอาละค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะอาจารย์
มอเตอร์วาไรตี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้เรามีคำถามมากมายเลยเปิดสายก่อนดีกว่าค่ะ
เราเปิดสาย ไหมต้องเปิดสายดิ นะเปิดสายให้กับคุณผู้ชมนะฮะ
เปิดสายเลย ใช่แล้วค่ะแล้วสำหรับท่านใดที่มีคำถามตอนนี้ยังโทรมาทันไหมคะอาจารย์
มีคำถามตัวนี้ทำไมจะไม่ทันหรือต้องเกือบครึ่งชั่วโมง <laughs>
โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 029349258 ถึง 9 นะคะเรารอรับสายแล้วก็ตอบคำถามให้ทุกท่านอยู่ค่ะ
ครับ ขณะที่รอรับสายเอา SMS เข้ามา
SMS เข้ามาคำถามแรกค่ะอาจารย์ช่วยแนะนำอู่ซ่อมนะคะ Land Rover และก็ร้านขายอะไหล่ค่ะผมอยู่แถวนนทบุรีครับ
โอ้โห
ช่วยแนะนำหน่อย
ตายนนทบุรีเนี่ยนะครับจะบอกให้ อยู่ตรงก่อนถึงแยกบางพูดเขาไม่ใช่บางพูนนะเพราะบางพูนมันอยู่ทางนู้น
ค่ะ
บางพูดอยู่ตรงบริเวณเอาไปว่าใกล้กับทางยกระดับ สะพานทางยกระดับข้ามถนนรัตนทิเบศร
ค่ะ
ชื่ออู่อันดามัน
อู่อันดามันนะคะ
อู่ทำแต่แลนด์โรเวอร์โดยเฉพาะและอีกที่หนึ่งก็อยู่ที่ตรงคลองประปา
คลองประปา
ตรงใกล้ๆเลยไปหน่อย
แถวแถวมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ตรงนั้นรู้นี่รู้จักนี่
อ้าวหนูเป็นเด็กมหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ
อ๋อเหรอโอ้โหนะ
ได้ค่ะก็ไปซ่อมได้เลยนะคะที่อู่อันดามันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่แล้วก็อีกอู่หนึ่งจำชื่อไม่ได้แต่ว่าก็อยู่ตรงนั้นอีกที่
คลองประปาซ่อม Land Rover โดยเฉพาะเลยนะคะ
ใช่ครับ
และอีกหนึ่งคำถามค่ะช่วยอธิบายเกี่ยวกับรถยนต์ CRV ปี 2013 หน่อยครับอยากจะทราบอัตราสิ้นเปลืองเกี่ยวกับการกินน้ำมันไหมคะ
CRV 2013 อัตราการสิ้นเปลือง CRV 2013 นี่โอ้ยตัวใหม่ล่าสุดแล้วต้องบอกว่าตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ค่อนข้างจะประหยัดมากเพราะว่าเขาใส่นวัตกรรมอะไรเข้าไปเยอะทีเดียว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปกติแล้วก็จะมีชื่อเสียงเรื่องของระบบ VTEC นี่จะทำงานแบบเขาเรียกว่ามีตัวล็อกองศา camshaft สูง camshaft ต่ำ
ค่ะ
นะครับขับขี่แบบประหยัดได้แล้วก็ขับขี่แบบหวังอัตราเร่งก็ได้ตรงนั้นก็ถือได้ว่าเป็นตัวที่เท่าที่ทดสอบนะครับแล้วก็นำเคยขับไปยังสปป.ลาว ตั้งแต่นี่แหละครับขับจากกรุงเทพนี่แหละแล้วก็ไปถึงนู่นเลยนะ ไปถึง ด้านทางเหนือของลาวเลย
ค่ะ
ที่หลวงน้ำทา
กินน้ำมันไหมคะ
ประหยัดมากประหยัดมากว่าเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับคือ unlimit นะฮะไม่ได้หมายที่มีความเร็วคงที่ได้อยู่เกือบประมาณ 13.5 กิโลเมตรต่อลิตร unlimit นะต้องใช้คำว่า unlimit นะ
Unlimit เลยก็สรุปว่าไม่สิ้นเปลืองน้ำมันนั่นเองนะคะและอีกหนึ่งคำถามนะคะ
ใช่ถูกต้องครับ ครับ
ผมใช้รถนะคะมีสายเข้ามาแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
กับคุณกฤษณะนะคะรับชมอยู่ที่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับกฤษณะครับเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับครับ
ได้ยินค่ะ
อาจารย์ครับรถที่ใช้น้อย ทำไม กระจก กระจกไฟฟ้าไม่ค่อยขึ้นนะครับ
ก็ นั่นเป็นเหตุผลหลักเลยที่คุณบอกว่ารถใช้น้อยนั่นแหละ เพราะว่าอะไรฮะคือกระจกไฟฟ้าเนี่ยมันต้องอาศัยทั้ง ไฟฟ้านะครับที่มันจะต้องถูกป้อนอยู่แบตเตอรี่แต่ถ้าเกิดว่ารถคุณจอดมากกว่าเนี่ยอย่าว่าแต่กระจกไฟฟ้าเลยครับบางที
ครับครับครับ
การสตาร์ทมันก็ไม่ติด ทีนี้
เออ
กระจกไฟฟ้าเนี่ยมันจะใช้ไฟอยู่ประมาณใช้ไฟประมาณ8โวลต์นะฮะ ถ้าเกิดว่าประจุไฟที่อยู่ในแบตเตอรี่ของคุณต่ำแน่นอนครับกระจกมันก็ไม่ขึ้นครับ
แล้วก็บางทีถ้าติดเครื่องแล้วบางทีพอติดเครื่องทั้งเดียวแล้วไม่มีเสียงดังเป๊กไม่เกี่ยวอะไรครับ
ติดเครื่องแล้วยังไงนะครับ
เครื่องติดแล้วก็มันจะดังเป๊กทีเดียวครับ
ดังแป๊กนี่คือดังหมายถึงตัวที่เราสตาร์ทหรือว่าอะไร
เครื่องไม่ไหมครับเครื่องติดแล้วใช้สักเดียวก็ดังเป๊กขึ้นไปดังที่เครื่องครับ
ดังทีเดียวหรือดังหลายๆทีครับ
ดังทีเดียวครับ
ไม่แน่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าคืออย่างนี้ครับอาจจะเป็นเพราะว่าหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีระบบต่างๆมันก็จะเริ่มกันในการทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวไหนที่มันมีเรื่องของเซ็นเซอร์และเกิดถ้าเซ็นเซอร์เกิดการสะดุดหรือเกิดการไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดเสียงขึ้นได้แต่ว่าเรื่องของระบบเซ็นเซอร์คงไม่ดังถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการขยายตัว ของพวก
ก็ ดังทีเดียวแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ดังเลยครับ
นั่งทีเดียว
ดังบริเวณไหนแล้วฮะห้องเครื่องหรือห้องโดยสารฮะ
ไม่ใช่ห้องเครื่องอยู่ข้างบนเครื่องรู้สึกนะ
ข้างบนเครื่อง
ข้างอยู่ข้างเครื่องข้าง
แหมมันพูดยากฮะมันมีอะไรตั้งเยอะแยะมากมายด้วยกันที่อยู่ข้างเครื่องนะฮะ เอาอย่างนี้นะฮะ ผมขอตอบคำถามแรกก่อนว่าหลังจากที่คุณสตาร์ทไว้คุณควรถ้าเกิดว่ารถคุณไม่ได้ใช้คุณควรจะ
ครับ
สตาร์ทไว้ต่อวันเนี่ยนะครับอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า15 นาทีเพื่อที่จะให้มันมีการชาร์จไฟเข้าไปหาแบตเตอรี่ แล้วก็ไอกระจกไฟฟ้าอะไรต่างๆมันก็จะทำงานได้ตามปกติ นะครับแต่ว่าไอเสียงดังนี่มัน ดังทีเดียวผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดเพราะอะไรของคุณใช้ รถลืมถามเลยว่ายี่ห้ออะไรรุ่นไหน
ยี่ห้ออีซูซุครับปี2000ครับ
เป็นไปได้ว่าการทำงานของระบบปั๊มนะฮะ
อ๋อ
ครับระบบปั๊มแรงดัน
อาจารย์ ขอถามอีกข้อครับ
เชิญครับ
ที่ว่า รถแบบรุ่นใหม่ที่ว่า เหน็บอยู่ข้างบนกับเหน็บอยู่ข้างล่างอันไหนทรงตัวดีกว่าครับ
แหนบเขาเรียกว่าอย่างนี้ครับส่วนใหญ่รถเพลา turn แหนบ turn เพลาไม่ใช่แหนบ turn เพลานะฮะแหนบอยู่บนเพลาเนี่ย
ครับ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 
นะครับ มันจะอยู่อย่างนี้ครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อ นะฮะหรือไม่ก็เป็น2ล้อยกสูงแต่รถที่อยู่แหนบใต้เพลาเนี่ยจะมีการทรงตัวได้ดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดระยะของตัวถังหรือชัดซีเนี่ยมันต่ำ
อ๋อ
นะฮะมันก็จะมีการทรงตัวได้ดีกว่าแต่ว่าไอ้พวกที่รถที่มันแหนบเทิร์นเพลาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะทรงสูงแต่ว่าเขาก็จะใช้วิธีใส่กันโคลงหรือไม่ก็ใส่ไอ้พวกกันสะบัดไอ้กันแบบคล้ายๆกับเป็น stabilize ก็คือตัวเป็นแบบโช้คอะฮะ นึกออกไหมฮะเฉียงๆ ที่เขาทำเหมือนโช้คอะคือตัวหนึ่งข้างหนึ่งก็ยึดไว้ที่ชัดซีอีกข้างหนึ่งก็จับไว้ที่คางนะครับเขาจะเอาตัวนั้นช่วย แต่ว่าถ้าพูดถึง สองอย่างนี้ก็คือ
อาจารย์ขอ
แหนบใต้เพลาดีกว่าครับ
ถามอีก อาจารย์ขอถามอีกข้อครับเดี๋ยวว่า
เชิญเลยค่ะ ถามว่าอะไรคะ
คิด เวลาคิดแบตเตอรี่ต้องคิดยังไงถึงจะถูกต้องครับ
คิกดาวเหรอฮะหรือว่าอะไร
ไม่คิดแบตเตอรี่เวลาเดี๋ยวบวกลบบวกลบยังไงถึงจะถูกต้องครับ
คิดเรื่องอะไรนะคิด
หม้อแบตครับหม้อแบต แบบว่าถ้าแบบอันนึงมีไฟอันนึงไม่มีไฟถึงเราจะคิดยังไงถึงจะถูกต้องครับ
หนีบเหรอฮะ
หม้อแบตเตอรี่ครับ
เข้าใจแบตเตอรี่แล้วทำไงจะได้หนีบแบตเตอรี่หรือไง
ครับครับเดี๋ยวไม่เดี๋ยวถ้าอีกลูกนึงไฟพออยู่อีกลูกนึงไม่ค่อยมีไฟทีนี้จะคิดยังไง
อ๋อโอเคโอ้ แหมผมก็เหมือนนะโยมคืออย่างนี้ครับ ให้เอา แบตนะครับจากตัวที่มีไฟนะครับ
ครับ
มีไฟคือหนีบขออภัยเอาใหม่ก่อนเพราะว่าถ้าหนีบอย่างนั้นอันตรายเพราะเอาเป็นว่าหนีบ ขั้วลบนะขั้วบวกของแบตที่ไม่มีไฟก่อน
บว
นะครับ
กกับบวกนี่ครับ
บวกกับบวกใช่
ครับครับ
นะฮะบวกกับบวกเนี่ยนะครับมาที่
ครับ
บวกจากที่ไม่มีไฟมาหามีไฟ
ครับ ครับครับ
แล้ว ลบจากที่ไม่มีไฟมาหาลบมีไฟ
อ๋อ
นะครับ คือทำเป็น step นะฮะ อย่าเพิ่งไปจะไปเอาทางมีไฟทีนี้ถ้าไอ้ทางมีไฟมาเนี่ยบางทีบางครั้งเราหนีบเสร็จแล้วเราไปวางหรือไปโดนโลหะหรือไปอะไรอีกมันเดี๋ยวมันจะ เกิดช็อตขึ้นมาเกิดตีขึ้นมานะครับ
ครับ
ต้องเอาที่ไม่มีไฟไปหามีไฟครับ เอาง่ายๆเลยนะฮะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณกฤษณะ อีกหนึ่งสายค่ะอาจารย์รออยู่นะคะ กับคุณนิดค่ะ จังหวัดสระบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาคุณนิดฟังทางโทรศัพท์เท่านั้นครับ
สวัสดีครับ
ครับฟังทางโทรศัพท์นะครับหรี่เสียงโทรทัศน์นิดครับนะฮะ
ครับครับครับเขากำลังหนีอาจารย์ครับ
ครับเชิญเลยฮะคุณนิด
ผมใช้รถ09ฟอร์ดอยู่นะครับ
ฟอร์ดอะไรรุ่นไหนฮะ
ตอนนี้ฟอร์ด09รู้สึกจะไฮแลนเดอร์นะครับ
ไฮแลนเดอร์
2005ครับ
อ๋อครับครับ ฮะเชิญต่อฮะ
ตอนนี้วิ่งได้1,439,000กว่าครับ
ครับ
ไฟก็ยังไม่โชว์สายพานครับแต่ในคู่มือเขาบอกว่า120,000นะครับ
เขาบอก120,000ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็อย่าให้มันโชว์เลยครับก็ตามสเปคที่เขาบอกดีกว่า
อ๋อต้องเปลี่ยนเลยนะครับ
นะ ครับควรจะเปลี่ยนดีกว่าครับเพราะว่ามันไอเรื่องของสายพาน timing เนี่ยทั้งหมดมันจะขาดมันก็ไม่มีอะไรเตือนนอกจากสัญญาณไฟเพราะสัญญาณไฟโชว์นี้ถือว่า ก็ไม่อยากให้ประมาทในเรื่องนั้นฮะก็คือมีโอกาสเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนก่อนดีกว่าครับ
ครับผมก็มีถามแค่นี้แหละครับ
ครับครับยินดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่ะ
เอาละค่ะอาจารย์เดี๋ยวเรามาตอบคำถามจาก SMS กันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
บอกว่า
สายไม่มีแล้วเหรอ
สายไม่มีแล้วค่ะเดี๋ยวกำลังจะติดต่อเข้ามาอีกสักครู่เดียวนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะ
ถามว่าผมใช้รถนะคะ City LXI ปี 97ค่ะมีปัญหาก็คือเวลาขับเนี่ยจะมีเสียงดังนะคะเกร็งๆเหมือนช่วงล่างมีอะไหล่หลวมๆอยู่นะคะแล้วก็เวลาเลี้ยวข้างซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะมีเสียงดังด้วยค่ะอยากทราบว่าปัญหาทั้งสองอย่างเนี่ยสาเหตุคืออะไรค่ะ
อือหือ อืม ถ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วดังนะแต่ว่าไอ้ตรงวิ่งตรงๆเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอาการที่ไม่ได้ที่มันไม่ได้บ่งบอกถึงเพลาขับแต่บอกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วดังนั่นหมายถึงเพลาขับ
ค่ะ
เพลาขับเนี่ยมันจะเวลาเลี้ยวยูเทิร์นเนี่ยมันจะมีเสียงกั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 ง
เกี่ยวกับล้อไหมคะอาจารย์
เกี่ยวกับเพลา
เกี่ยวกับเพลา
ก็เรียกเป็นเพลาขับเพลาข้างซึ่งสาเหตุของเพลาข้างที่มันเสื่อมเพราะอะไรมันจะมียางหุ้ม
ค่ะ
ไอ้ยางเนี่ยเขาเป็นยางที่หุ้มเพลา
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่แล้วคนก็ไม่ได้เคยก็ไม่ดูก็จะมองว่ายางฉีกขาดปั๊บไอ้จระบีมันก็จะไหลไง
ค่ะ
ไหลออกวันนี้พอไอ้ตรงเนี้ยเพลาไม่มีจระบีไปหล่อลื่นมันก็เป็นปัญหาละ
อ๋อก็เลยเกิดเสียงขึ้น
เกิดเสียงขึ้นได้
ปัญหาก็คือเกิดจากเพลานั่นเองค่ะอีกสายหนึ่งค่ะรออยู่นะคะจากคุณจอยนะคะจังหวัดลพบุรีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ครับ คุณจอยเหรอฮะ
คุณจอยค่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณจอยครับ
สวัสดีครับ คือว่าผมอยากจะถามว่า
โอ้เสียงคุณจอยคุณจอยดังนิดนึงครับไม่เดี๋ยว
รถ ผมอยากจะถามว่ารถผมไทเกอร์ครับคุณไทเกอร์
ครับ
มีสติ๊กเกอร์ติดข้างหลังติดข้างๆครับผมอยากจะเอาสติ๊กเกอร์ติดเอาสติ๊กเกอร์ออกยังไงครับ ผมอยากจะเปลี่ยนสติ๊กเกอร์
มันเป็นสติ๊กเกอร์ใสแล้วก็สติ๊กเกอร์ตัวนี้เป็นที่เขาติดตั้งเขาให้ซัพพลายเออร์ทำมา โดยเฉพาะเลยทำไมคุณจะเอาออกทำไมล่ะฮะคุณจอย
ผมจะเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ใหม่ครับผมออกไม่ได้
มันจะเป็นอันนี้ฮะมันก็ต้องใช้การเลาะแต่ว่าถ้าเลาะแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะต้องดึงออกมาทั้งแผ่นอย่างนั้นได้เลย มันจะเป็นในลักษณะของพวกคุณพอคุณตรงไหนที่มันอ้าได้ปั๊บคุณดึงมาขาดมันก็คือขาดอ่ะ
อ๋อ
เพราะสติ๊กเกอร์เนี่ยมันจะเป็นกาวที่เหนียวมาก
อ๋อ ใช่ครับใช่ใช่
นะ ก็มีอย่างเดียวก็ต้องค่อยๆแกะครับ
แล้วผม ต้องค่อยๆแกะนะครับใช้มีดโกนป่ะครับหรือยังไงใช้อะไรครับ
ใช่ ยังไงนะฮะ
ใช้เขาว่าใช้น้ำมันก๊าซได้ไหมครับ
อ๋อหลังจากแกะแล้วใช้น้ำมันก๊าซเช็ดครับ
โอ้ถ้าผมแกะแล้วผมจะใช้อะไรแกะครับ
<laughs> ต้องเอาไอ้ มันต้องใช้ต้องเก่งพอสมควรผมว่าไอ้พวกนี้ใช้ต้องให้ร้านที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องพวกติดฟิล์มกรองแสงอ่ะพวกนี้จะเก่งเพราะว่าเขาใช้คัตเตอร์เขาเบาอ่ะใช่ไหมฮะมันเบาแล้วก็มันจะมีการสะกิดสะกิดสะกิดอะไรอย่างเงี้ย นะคอยสะกิดไปเรื่อยๆใช่
ครับถ้าทำเองได้ไหมครับ ทำเองได้ไหม
ทำเองได้ไหมต้องใช้ใจเย็นพอสมควร
อ๋อ
ต้องใจเย็นพอสมควร
ต้องค่อยๆลอก
ต้องค่อยๆลอกแล้วก็อย่าไปเอาปลายแหลมไปสะกิดนะมันต้องคล้ายๆเอาด้ามคมอ่ะ
ครับ
สะกิดสะกิดสะกิดมาเรื่อยๆนะ
อ๋อ
แล้วก็พอหลังจากที่เราดึงออกไปหมดแล้วมีขี้กาวก็ใช้น้ำมันก๊าซเช็ดเอา
ใช้น้ำมันตากเช็ดได้
ครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มาตอบคำถามทาง SMS กันบ้างนะคะอาจารย์
ได้เอาเลย
ค่ะ ผมสังเกตเห็นว่าเวลาเราใช้นะคะ Cruise Control รอบรถจะสูงขึ้นกว่าปกติใช่ไหมคะหรือว่าเครื่องมันเร่งกว่าเดิมแล้วทำให้สิ้นเปลืองพลังงานเชื้อเพลิงมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าหรือว่ารถผมมีปัญหาเอง
น่าจะรถมีปัญหาเองหรือไม่ก็เราเขาเรียกอุปทาน
อุปทานไปเอง
ไปเองเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันจะทำงานยังไง Cruise Control ก็คือการควบคุมความเร็วคงที่
ค่ะ
คือเราตั้งไว้ มันก็จะอยู่ที่รอบอยู่ความเร็วมันก็จะสมมติเราตั้งไว้ที่ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
แล้วเราลดความเร็วมาพอหลังจากนั้นไปเนี่ยมันก็จะขึ้นไปที่100เหมือนเดิมรอบมันก็จะทำงานสัมพันธ์ กับความอัตราเร่งอัตราความเร็วอยู่แล้วฉะนั้นไม่ใช่ว่า
ค่ะ
สมมุติว่าความเร็วที่100นะครับแต่รอบเครื่องยนต์เนี่ยเดิมทีมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,100 แต่ทีนี้ไม่ใช่ว่าพอ cruise control เสร็จแล้วรอบมันจะขึ้นไปเป็น 2,500 3,000 ไม่ใช่งั้น
ไม่ใช่ก็จะอยู่แค่นั้น
ก็อยู่แค่นั้นแหละครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันจะทำงานสัมพันธ์เท่านั้นเอง
ก็ สรุปว่านะคะก็ไม่ได้ทำให้มี อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสูงมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
มาอีกหนึ่งคำถามค่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะคะโทรมาได้เลยตอนนี้นะคะที่เบอร์
เบอร์
029349258-9 นะคะอาจารย์แล้วก็ใบเฟิร์นรอตอบคำถามให้ทุกท่านอยู่ค่ะ
โอเคคำถามหน้ามาใบเฟิร์นตอบเลย
<laughs> นะคะมากับอีกหนึ่งคำถามจาก SMS ค่ะ
ครับ
เครื่องนะคะ 4D56 แบบมีเทอร์โบกับไม่มีเทอร์โบต่างกันอย่างไรนะคะเครื่องผมไม่มีเทอร์โบแล้วถ้าเกิดว่าจะติดเทอร์โบเนี่ยจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
โอเค ตอบย้อนหลังกลับไปนิดนึง
ค่ะ
เครื่องยนต์ 4D56 เนี่ยนะครับมันเป็น VN Turbo คือเทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบแปรผันแล้วของค่ายมิตซูเนี่ยเทอร์โบเขาจะมีใบ turbine 2ใบ
ค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าใบไอ้ที่เป็นใบอยู่ทั้งหลายเนี่ยอันหนึ่งก็เป็น ไอดี อีกอันก็จะเป็นไอเสียมันจะช่วยในเรื่องของการ เผาไหม้ในเรื่องของเชื้อเพลิงค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
มากขึ้น ทีนั้นถ้าบล็อกเดียวกันกับบล็อกเดียวกันระหว่างเครื่องยนต์ 4D56 มักจะมีตำแหน่งติดตั้ง เช่นเดียวกับเครื่องยนต์ CM40 คือในบ้านเรา CM40 คือไม่มีเทอร์โบ
ค่ะ
แต่มีตำแหน่งที่ติดตั้งเทอร์โบให้ เพราะว่ามันเครื่องบล็อกเดียวกัน
อ๋อ
แต่ว่าในญี่ปุ่นเนี่ยเขามีฉะนั้นก็สามารถที่จะเอาเทอร์โบมาติดตั้งได้เลยนะครับ
ก็คือสามารถติดตั้งเพิ่มได้เลยนะคะ
ใช่แล้วก็เป็น V8 Turbo
ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ไม่มีปัญหาแต่ประการใด
ค่ะแล้วก็ยังไงคะอาจารย์ ตอบอีกสักหนึ่งคำถามจาก SMS ไหมคะ
เอาได้
ศูนย์รถนะคะตรงแล้วไม่กินซ้ายกินขวาแต่ว่าพวงมาลัยเอียงนิดๆค่ะ ต้องถอดพวงมาลัยแล้วก็ใส่ให้ตรงหรือเปล่าคะ
โอ้ โหไม่ถึงขนาดนั้นจริงๆแล้วมันเป็นข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดหรือข้อไม่รอบคอบของร้านที่ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
หรือว่าต้องทำวิธีไหน ค่ะ อ๋อ
ร้านที่ตั้งศูนย์ถ่วงล้อดีๆเนี่ยเขาจะพอมีเครื่องจับที่ล้อปั๊บนะฮะแล้วก็จะมีตัวล็อกพวงมาลัย
ค่ะ
ก็คือตัวล็อกเนี่ยมันจะยันไปอยู่ที่แป้นเบรกหรือบางที่ก็จะมีตัวล็อกพวงมาลัยแล้วยันอยู่ที่เบาะนั่ง
อืม ค่ะ
ก็แล้วแต่แล้วก็หรือไม่ก็เป็นที่ส่วนใหญ่เขาจะแป้นเบรกแป้นคันเร่งเอาไว้นะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะให้พวงมาลัยนั้นไม่หนีตาม
ค่ะ
เวลาที่เข้าไปขันที่ ตรงแหลกนะฮะตรงแหลกพวงมาลัยหรือว่าตรงที่เป็นหนวดกุ้งอะไรก็ตามถ้าเป็นรถกระบะก็หนวดกุ้งแต่ถ้าเป็นรถเก๋งก็จะเรียกไปขันที่แหลก เพื่อที่จะให้มัน
อ๋อ
ศูนย์มันได้คือมุม toe in toe out toe in toe out นะครับมุม caster นะฮะมุม
ค่ะ
camber อะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ตามมาตรฐานได้ตามที่มันควรจะเป็นแล้วเนี่ยนะครับมีอัตราส่วนที่ถือว่าลบน้อยที่สุด นะฮะลบน้อยที่สุดดังนั้นก็ควรจะมีการล็อก
ค่ะ
ไปให้ร้านที่ตั้งศูนย์ถ่วงล้อแก้ไขพวงมาลัยของคุณ
ต้องไปให้แก้ไขไม่ต้องถอดมาแก้ไขเองนะคะ
ไม่ จำเป็นต้องถอดครับถอดเนี่ย
ไปให้ร้านทำดีกว่านะคะ
พอถอดแล้วยุ่งยากมากจะมีปัญหาเยอะเลยไหนจะเรื่องของแอร์แบ็กไหนจะสวิตช์แอร์แบ็กไหนจะเรื่อง
ค่ะ
แตรเรื่องอะไรเดี๋ยวยุ่งตายเลยฮะ
ทางที่ดีไปให้ที่ร้านทำดีกว่านะคะ
ครับ
อีกหนึ่งคำถามค่ะน้ำมัน power หายค่ะมีหยดลงพื้นนิดหน่อยผมลองหาข้อมูลในเน็ตเขาบอกมาว่าน่าจะเป็นที่แหลก เปลี่ยน นะคะเป็นหมื่นราคาเป็นหมื่นเลยสู้ไม่ไหวนะคะพอจะมีทางแก้ไขไหมคะ
มันอยู่ที่รถอะไรแล้วแต่เพราะว่ามันไม่ได้หมายถึงเป็นเฉพาะแหลกอย่างเดียวเราต้องหาตำแหน่งด้วยนะฮะตำแหน่งของมันนะว่าหนึ่ง
ซ่อมประมาณเท่าไหร่
มันรั่วตรงไหนคือมันเราจอดเนี่ยดูตำแหน่งที่หยด
ค่ะ
ถ้ามันหยดตรงกระปุกน้ำมัน power มันก็คือปุกน้ำมัน power ถ้ามันหยดที่แหลกมันก็คือหยดที่แหลก
ค่ะ
นั้นไม่ใช่มันหมายถึงว่ามันหยดแล้วจะต้องเป็นแหลกเสมอไป อาจจะอยู่ที่เป็นตัวกระปุกน้ำมัน power หรือท่อข้อต่อระหว่าง ท่อน้ำมัน power ท่อน้ำมันเข้าน้ำมันออกอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันต้องใช้แรงดันไงน้ำมันเข้าไปที่กระปุกแล้วก็ออกมาจากกระปุก
ใช่
ดูอาจจะเป็นที่ท่อก็ได้ฉะนั้นหาจุดที่แน่นอนเสียก่อนอย่าเพิ่งไปตกลงว่าจะต้องเป็นแหลกเสมอไป
เอาไปเช็คดีกว่านะคะมีหนึ่งสายค่ะรออยู่ค่ะจากคุณหนึ่งเพชรบูรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนึ่งครับเชิญครับ
ผมอยากสอบถามครับผมใช้รถอีซูแชมป์อยู่นะครับ
ฮะ
ปีไหนคะ
ครับ ปี96ครับ
96แชมป์ one แชมป์ two แชมป์ three แชมป์ catalytic
แชมป์ ไม่ผมเพิ่งซื้อมาไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันฮะพวงมาลัยเป็นแม่สองก้านใช่ไหม
ครับผมวงในสองก้านครับ
โอเค แล้วไงต่อฮะ
ผม เวลาผมขับไปด้วยความเร็วอยู่ที่100นะครับเวลาเบรกครับมันสั่นๆที่พวงมาลัย
สั่นๆเวลาเบรกใช่ไหม
ครับผม
โอเค อาการนี้เกิดขึ้นได้อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งจานดิสเบรกของคุณ
ครับ
เริ่มเข้าภาษาเขาเรียกอะไรเป็นคลื่นคือบวมอ่ะ
เป็นคลื่นอ๋อ
มันเป็นคลื่นไงมันคลื่นแต่ว่าดูสายตาเราดูไม่ออกหรอก แต่ว่ามันเจอความร้อนเยอะๆเนี่ยบางทีสมมุติเราเบรกเบรกเบรกอะไรเงี้ยแล้วรถคันรถบางทีไปเจอน้ำเนี่ยลุยน้ำฟุบน้ำโดนความเย็นปุ๊บเงี้ย
เหรอครับ ครับ
จานเนี่ยมันเป็นลอนจานดิสเบรกเป็นลอนแล้วเป็นคลื่นเวลาที่เบรกมันก็เหมือนกับผ้าเบรกมันจับเนี่ยสองด้านเนี่ยมันก็ปุบปับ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 เนี่ยมันก็ส
อ๋อ ครั่บ
งไอ้เรื่องของการสั่นสะเทือนขึ้นมาที่พวงมาลัย
คือวิธีแก้ไขคือต้อง
ไปเจียจาน
เปลี่ยนเกียร์จานใช่ไหมครับ
แต่ว่าต้องดูด้วยว่าเจียจานเนี่ยบางทีช่างถ้าช่างเขาจะเห็นแล้วว่าจานถ้ามันเจียเคยเจียมาแล้วเนี่ย มันบางมากเนี่ยเขาก็จะรู้ละเขาจะบอกให้เราว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วครับ
อ๋อครับผม
ก็คงต้องเปลี่ยนจานใหม่
โอเคครับ
ฮะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ต้องเปลี่ยนจานใหม่เลยนะคะ
เปลี่ยนจานเบรกนะไม่ใช่จานข้าว
มา จาน <laughs> หนูเข้าใจเป็นจานข้าวไม่ใช่มีหนึ่งสายค่ะเข้ามาแล้วค่ะ
<laughs> หิวสิท่า
คุณจำนงนะคะจังหวัดนครสวรรค์ค่ะสวัสดีค่ะคุณจำนง
สวัสดีครับคุณจำนงครับ
ครับสวัสดีครับ ก็
วัน
รถผมเป็น
เชิญนะฮะเชิญต่อเลยฮะ
รถยี่ห้ออะไรคะ
ไม่สัญญาณไม่ค่อยดีเลยเนาะไม่ค่อยได้ยิน
เอาพูดได้เลยครับได้ยินผมได้ยินชัดเจนครับเชิญครับคุณจำนง
อ๋อไม่ได้ยินเลยครับไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เอางี้คุณจำนงพูดมาได้เรื่อยนะครับแล้วก็ฝากคำถามไว้นะแล้วก็เดี๋ยวไปฟังทางโทรทัศน์อีกทีหนึ่งก็ได้
ครับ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 คือผม
นะครับ
รถ BM นะแต่ผมวางเครื่อง 3S
ครับ
โตต้า 3S นะฮะแล้วก็
ค่ะ
มัน เวลาวิ่งไปสุดๆแล้วเวลา วิ่งเต็มที่นะฮะยกคันเร่งแล้วมันจะดังป้งป้งป้งไอ้ที่ปลายท่อไอเสีย ไปเปลี่ยนท่อไอเสียมาแล้วมันก็ยังดังอยู่ไม่ทราบเป็นไรฮะ
มัน ไม่รู้ผมพูดวันนี้ได้ยินหรือเปล่าถ้าไม่ได้ยินก็เดี๋ยวก็วาง
ได้ยินครับได้ยินครับ
โอเคได้ยินแล้วนะ ไม่ได้เป็นที่ท่อไอเสียครับไอที่ดังๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการจุดระเบิดของเครื่องยนต์ฮะก็คือหมายถึงว่าการ เป็นการตั้งไฟแก่เกินไป นะครับพอตั้ง
โอ้ยไม่เสียงหายไปที่อีกแล้ว
โอเค
เฮ้ย
เอา
ฟังที่บ้าน
ครับงั้นฟังทางทีวีเลยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้
ฟังที่ทีวีดีกว่า
ครับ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 
ฟังนะ ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะ ครับ นะ อย่างนี้ครับ คือมันจะเกิดเป็นการตั้งไฟของเครื่องยนต์ 3S ของคุณเนี่ยมันคือคุณตั้งไฟแก่เกินไปมันก็ทำให้การจุดระเบิดเนี่ยคือยังก็คือแทนที่ศูนย์ตายบนกับศูนย์ตายล่างเนี่ยมันทำงานไปจบละขึ้นมาแล้วลงมาแล้วแต่มันยังมีค้างอยู่มันก็จะเกิดการจุดระเบิดซ้ำซ้อนนะครับที่เหมือนกับเราใช้แก๊ส
ค่ะ อืม
ที่เรียกว่าชิงจุด
ค่ะ
นะชิงจุดแต่ว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ชิงจุดคือมันจุดระเบิดต่อเนื่องนะก็คือไม่ มันก็จะออกมาทางปลายท่อไอเสียมันก็จะเกิดเสียงแบบ
เกิดเสียง
เวลาที่เราถอนคันเร่งพอเร่งปุ๊บถอนคันเร่งมาก็ปุ้ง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  ที่ปลายท่อ
อ๋อ ค่ะ
นะอันนั้นก็คือเป็นการไปปรับตั้งไฟใหม่ครับปรับตั้งไฟใหม่ นะครับก็อาการนี้ก็จะหายไปไม่ได้เกี่ยวกับท่อไอเสียแต่ประการใดครับ ท่อไอเสียนั่นก็เท่ากับว่าเราเข้าใจผิดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับต้องไปปรับตั้งไฟของเครื่องยนต์
ได้ค่ะแล้วก็มาค่ะอีกหนึ่งสายนะคะคุณเปียกจังหวัดนครปฐมค่ะสวัสดีค่ะคุณเปียก
นะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มีปัญหาอะไรเอ่ย
สวัสดีครับคุณเปียกครับ
คือผมใช้รถโตโยต้าโซโลนาปี 97 ครับ รถเก๋ง
ครับ
คือรถตัวเนี้ยผมซื้อมามือสอง คราวนี้มันมีคราบน้ำมันที่หัวฉีดสองหัวครับ ทีแรกมีหัวเดียว
ครับ ที่ไหนที่หัวเทียนหรือหัวฉีด
หัวฉีดครับ
หัวฉีดฮะ
ครับผม
แล้วยังไงต่อฮะ
สาเหตุมันเป็นเพราะอะไรครับ
เกิดการรั่วฮะของที่ซีลที่หัวฉีด
อ๋อที่ลูกยางพวกลูกยางมันใช่ไหมครับ
ใช่พวกลูกยางนั่นแหละเขาเรียกเป็นจริงๆแล้วมันก็จะบางคนที่เขาเรียกว่าซีลหรือไม่ก็จะเรียกว่าโอลิงอะไรอย่างเงี้ยโอลิงที่หัวฉีดนะฮะ ครับเปลี่ยนตรงนี้ก็หายครับ
อ๋อ ปรับเปลี่ยนคือว่าไงเปลี่ยนพวกลูกยางใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้อง
อ๋อ
ครับ
ราคาไม่สูงใช่ไหมครับ
ไม่สูงไม่สูงแต่
มันไม่เกี่ยวกับพวกบ่าวาล์วพวกอะไรอย่างงี้มัน
ไม่เกี่ยวฮะคนละ
โค้งมันงอใช่ไหม
ฮะคนละเรื่องกันไม่เกี่ยวกันฮะ ครับ
อ๋อเปลี่ยนลูกยางก็หายใช่ไหมครับ
ใช้เชื้อเพลิงระบบเดียวใช่ไหม
ฮะ
ใช้เชื้อเพลิงระบบเดียวใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอเค้
ใช บินซินอยู่ครับ
ครับไม่เป็นงั้นไม่มีปัญหาแล้วครับ
ครับ
นะ
คือพอดีผมจะถามเรื่องไอ้ที่เวลาเราถอนคันเร่งเวลาเราไอ้นี่แล้วมันเสียงจุดระเบิดไง
อืม
เหยียบคลัตช์เหยียบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันลงท่อมาไง
ก็เนี่ยฮะตั้งไฟฮะอยู่ที่การตั้งไฟครับ
อ๋อ
ครับบางทีตั้งไฟแก่เกินไปฮะ
อ๋อครับ
ครับ ปรับตั้งไฟใหม่
อ๋อตั้งไฟใหม่ใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับ
ครับ งั้นรบกวนแค่
ครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอีกหนึ่งสายค่ะคุณกรเกตนะคะพะเยาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกาลเกตครับเชิญครับ
วันนี้มีปัญหาอะไรคะ
คุณกาลเกตฟังทางโทรศัพท์นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฟังทางโทรศัพท์เท่านั้นครับโทรศัพท์ครับอย่าฟังทางทีวีครับ
อ๋อค่ะ
โอเคครับเชิญเลยฮะ
เออ ค่ะ พอดีฉันใช้รถมาสด้า323อยู่นะคะ
โอ้ครับ
ปี35ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอดีมีปัญหาทางด้านกระจก มันใช้ระบบไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพอดี มันกดไม่ขึ้น แต่ไม่ทราบว่าเป็นอะไร
เป็นที่มอเตอร์แล้วครับนะฮะถ้าเกิดว่าถ้าเรากดไปแล้วเราได้ยินเสียงอืดนะครับแสดงว่ามอเตอร์ทำงานแต่เนื่องจากว่าอาจจะเกิดการตกรางเพราะว่ากระจกเนี่ยมันจะมีรางรองอยู่แล้วก็ รางอาจจะผุหรืออะไรก็ตามนะครับแล้วก็ทำให้มันตกรางก็ทำให้การยกของกระจกไม่ขึ้น ดังนั้นไอ้ลักษณะเนี่ยมันจะมีเสียง
อืม
คือเสียงนี้ก็คือเสียงอะไรเสียงเกิดขึ้นของมอเตอร์ทำงานอึดอัดอึดอึดอึดอยู่นั่นอย่างนั้นนะแต่ว่า
มันไม่ดังเลยค่ะ
ไม่ดังเลยก็
เมื่อวันก่อนนี้เพิ่งจะไปเปลี่ยน
ฮะ
อะไรนะหม้อ ไม่ใช่หม้อน้ำมอเตอร์อะหมดไปตั้ง 2,000 กว่าบาท
มอเตอร์ ครับ ครับ มอเตอร์ของเรากระจกนี่แหละครับ
มอเตอร์ของน้ำค่ะ
มอเตอร์ของน้ำ
ค่ะ
มอเตอร์ของน้ำมันมีอะฮะมันไม่ใช่ไหมฮะ น้ำไม่มี
หม้อ อะไรเขาเรียกอะไรนะ
หม้อน้ำ หม้อน้ำหรือเปล่า
หม้อน้ำ
เป็นหม้อน้ำ
ที่เป็นระบบ เขาเรียกไอ้ปั๊ม
วัด ปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำค่ะ
ใช่ไหมฮะโอเคครับ
เออ
ไม่เกี่ยวกันกับกระจกฮะไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องกัน
อ๋อ
ครับ
แล้วมันเกี่ยวกับอะไรคะกระจกที่ว่ามันไม่ขึ้นเนี่ยค่ะ
ก็ที่ผมบอกนี่ฮะคือมอเตอร์ที่อยู่ด้าน ในของประตูมันจะมีฝาปิดอยู่มอเตอร์ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ปั่นแล้วก็ทำให้ยกรางของกระจกขึ้นมาปิดหรือเปิด
ค่ะ เราต้องไปให้เขาดูแต่มันยังใช้ได้แต่พอดีมันโดนฝนแล้วมันไม่ขึ้น
นั่นแหละครับเอาไปงี้ครับไปที่ร้านที่พะเยาอยู่พะเยาใช่ไหมฮะ
ค่ะอยู่พะเยาค่ะ
ร้านกลอนประตูเขาเขียนถ้าที่ไหนเขาเขียนว่าร้านกลอนประตูเนี่ยนะครับร้านทำกระจก หรือกลอนประตูเขาจะใช้คำพูดคำนี้แต่ไม่ได้หมายถึงกลอนประตูบ้านนะฮะหมายถึงกลอนประตูรถยนต์
หมายถึงว่าเป็นอู่รถเนี่ยใช่ไหมคะ
อู่รถบางทีก็ทำไม่ได้เพราะมันเป็นระบบไฟฟ้า
อ๋อ
มันเป็นระบบไฟฟ้าอู่รถไม่ได้หมายถึงว่าจะทำได้เสมอไป
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้ครับถ้าเป็นมีร้านคำว่ากลอนประตูจับโดยตรงหรือไม่ก็เป็นร้านไดนาโมสตาร์ท
อ๋อ
ครับถึงจะทำได้ครับ
โอ้โหเมื่อวานนี้ไปเมื่อวานก่อนเขาเอาค่าแรงมือตั้ง1,200
นะ
บาท
โอ้ย
1,200 บาท
ครับ ก็ลืมไปพอดีเขาเอามือไขว้หลังไม่สังเกตดีๆฮะเขาถือบังตอไปด้วย <laughs> เอานะครับเอาไปตามที่ผมแนะนำนี่นะครับร้านไดนาโมหรือว่าร้านที่ทำกระจกโดยเฉพาะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ครับนะครับโอเคนะครับ
เหรอคะ แล้วพวงมาลัยมันดังอีดออดอีดออดนี่มันเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวผมตอบให้หลังไมค์พอดีเวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขออภัยนิดนึงนะจะถือสายไว้แล้วกันนะครับถือสาย
เวลาหมดแล้วค่ะคุณกาลเกต
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้นะครับ พรุ่งนี้ก็พบกับมอเตอร์วาไรตี้ใหม่นะครับทาง6 โมง 6 โมงเท่าไหร่นะฮะ6
ค่ะค่ะ
โมง
6:20ค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ
ถึง นะครับก็เป็นตามเวลานี้นะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็เอาเป็นว่าเวลาของรายการก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วยังไงก็อย่าลืมนะฮะพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
6:20
6:20 นะคะจันทร์ถึงศุกร์ติดตามได้เลยนะคะมอเตอร์วาไรตี้
เป็นต้นไป วันนี้ผมธวิพล สุวรรณผ่องและ
ใบเฟิร์นอิสราค่ะต้องไปก่อนแล้วนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
From Mozambique to those Memphis nights, the copper pass to Vancouver's lights. And knock me down and back up again. You're in my blood, I'm not a lonely man. There's no road I can hold, a road so rough, this I know. I'll be there when the light comes in. Just tell me we're survivors. Life is a highway. I wanna ride it all night long.